โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
เรามาขวาง
ใครมีใครยังไม่ติดผ้าป่าไหม จะติดสมทบเพิ่มก็เอานะ เอาละครับเมื่อทุกท่านพร้อมเสร็จสับต่ำลง แล้วก็ น่าจะสะดวกกับคนเฒ่าคนแก่กับผู้สูงอายุรวมถึง ญาติโยมที่แข้งขาไม่ค่อยดีก็จะเดินขึ้นลงได้ง่าย นะครับเพราะนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอหะสัมปทา ตินาติ ทุติยัมปิอิมังปังสะปูระจีวรังอาสามิกาไมหังปาปุนาติ สะระนังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ติปตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ญาติมิตร ที่สนิทกัน คนที่เคย ร่วมทำงานเก้าห้าตัวเลย แล้วแล้วแม่เห็นองค์พระหรือยัง อิชิตังปะทิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ
ได้เท่าไหร่นะ
ข้างหลังนี่เลขเลขโทรไว้ทำบุญ
ต้องถามแม่ว่างวดนี้ใครถูกหวยกันบ้างหลายคนเลย
เออเอาหลายคนด้วยเหรอสาธุสาธุ สามัคคีร่วม เอ่อซื้อกระเบื้องมุงหลังคาทรงไทยแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนหลังนี้ให้แล้วเสร็จ เงินสำเร็จรูป ถวายวัดทั้งหมด แปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับสาธุ
ยาสาธุชน ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาทรงไท
ครับก็ขอเจริญพรญาติโยม
ก็ขอกราบเรียนเชิญและก็ขอเจริญศรัทธา
ในวันนี้ที่ คุณโยมแม่เฉลิมโตใหญ่ ได้มาร่วม ถวายผ้าป่าสามัคคีเพื่อบูรณะ สร้างศาลาทรงไทย
ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
อเนกประสงค์ สมทบทุนเพื่อให้การก่อสร้างแล้วเสร็จ
ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาทรงไทย
แล้วก็ญาติโยม
บอกเอาไว้ว่าเป็นบุญสูงบุญส่งบุญร่วมบุญเย็น
ที่อยากจะร่วมบุญ สร้าง
บุญที่เราจะได้สวรรค์กันในภายภาคหน้า
ศาลาทรงไทย อเนกประสงค์หลังนี้
ฉะนั้นก็ขอ
ครับ
ร่วมกับทางวัดให้แล้วเสร็จ
กราบเชื้อเชิญและก็ขอเจริญศรัทธา
ครับ
ก็ขอเชิญร่วมติดต่อ
บรรดาสาธุชน ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาทรงไทย
กับทางวัดสิงห์ หรือติดต่อที่เบอร์เจ้าวาด ศูนย์หกสาม
ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
หกสี่เก้า เก้าหนึ่งห้าสอง
ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา
ครับ
หรือติดต่อที่วัดได้
ทรงไทย กระเบื้องบ่งบอกเอาไว้ว่าเป็นบุญสูงบุญส่งบุญร่วมบุญเย็น
ทุกวัน ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่อยากจะร่วมบุญกุศลกับทางวัดสิงห์
บุญที่เราจะได้เห็นสวรรค์
ครับ
เพื่อ
กันในภายภาคหน้า
สร้าง
ฉะนั้นก็ขอกราบเชิญเชิญและก็ขอเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
ศาสนสถานเพื่อเป็นประโยชน์ กับญาติโยมและก็
ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาทรงไทย
กิจการงานคณะสงฆ์สืบต่อไปขอเจริญพร